ท่านผู้ชมตอนนี้คุณพ่อนะคะไล่ตัดหญ้าแล้วนะคะ นี่นะคะคุณพ่อตัดหญ้านะคะบริเวณนี้นะคะ ไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าอันตรายนะคะ ตรงนี้นะคะตอนแรกมันจะเป็นหญ้าแห้งๆนะคะขึ้นมาตอนนี้คุณพ่อตัดนะคะจนเรียบเลยค่ะ เหลือตรงนี้เนี่ย พ่อตัดตรงมุมนู้นด้วย เหลืออยู่หน่อยนึงอ่ะพ่อ ไปนู่นแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ คุณพ่อก็ได้ตัดหญ้านะคะ บริเวณสวนนะคะ เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ ตอนเย็นๆนู่นนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไล่กวาดนะคะ เศษหญ้านะคะ ที่คุณพ่อตัดนะคะ เข้าไปกองตรงต้นชมพู่นะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมดูดิ จากตอนแรกมันจะมีหญ้านะคะ ที่มันฟูขึ้นมานะคะ แต่ตอนนี้คุณพ่อนะคะ ตัดเรียบร้อย เห็นไหมคะ เนี่ยตรงนี้คุณพ่อก็ตัดแล้วนะคะ เหลือแต่หน้าที่ของคุณแม่นะคะ ที่กวาดนะคะ นี่ เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชม โอเคไหม จากตอนแรกมันหญ้ามันรกๆนะ เออ เห็นไหม นี่ เรียบเลย เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมากวาดนะคะ ตอนนี้ยังกวาดไม่ได้เพราะมันร้อน นี่ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะมากวาดนะคะ ใบมงใบไม้เนี่ยกองเข้ากับ ต้น ต้นชมพู่นะคะ ส่วนตรงนี้มันไม่มีหญ้าเท่าไหร่ค่ะท่านผู้ชม ไม่ต้องตัดนะคะ นี่ คุณพ่อเขาก็ไล่เลาะไล่เล็มเรียบร้อยนะคะ สลงสแลนใดๆก็มีแล้วนะคะอืม แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะผู้ช่วยเขาพักกินข้าวอยู่นะคะเดี๋ยวถ้าผู้ช่วยมานะคะก็จะมาตัดสแลนตรงนี้ ที่เหลือนะคะคุมตรงนี้ นะคะแล้วก็ เสร็จแล้วสแลนน่าจะไม่พอท่านผู้ชมนะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามีตังก็ค่อยซื้อมาใส่ใหม่ ใส่เพิ่มนะคะ คุณพ่อเขาเหนื่อยนะคะเขานั่งพัก พ่อเป็นยังไงบ้าง
หืม
ร้อนใช่ไหม
ร้อนครับ
เอออากาศร้อนนั่งพักก่อน นี่นะคะก็ตรงนี้คุณพ่อก็ตัดเรียบร้อยเดี๋ยวตัดตรงนี้เพิ่มหน่อยถ้าพ่อที่มัน
ครับ
งองอขึ้นมาเนี่ยพอเห็นไหม อืม
เดี๋ยวเล่มนี้แล้วก็จะไล่เล่มเข้าไปนะข้างในนู่น
เออเดี๋ยวตรงนี้เสร็จนะคะเดี๋ยวคุณพ่อเขาเล็มตรงนี้เสร็จนะคะเดี๋ยวคุณพ่อเขาจะไปตรงขอบ
ขอบบ่อ
บ่อนะคะอืม
ดู
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้าคู่กายของคุณพ่อนะคะ
ไปเล่นน้ำมาแล้วเนี่ย ฮะลูก
เดี๋ยวพ่อรีวิวอุปกรณ์ safety ของพ่อหน่อยใส่อะไรรองเท้าบุงรองเท้าบูท
รองเท้าบูทครับ ยาว
แล้วหมวกมีไหนที่พ่อ
หมวกที่พ่อใส่พ่อถอดวางนะมันร้อน
แว่นก็ใส่ใช่ไหม
แว่นก็ใส่ครับ
เออ
ถอดครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมก็คือแว่นที่คุณพ่อใส่นะคะจริงแว่นมันน่าจะ safe กว่านี้เนาะ นี่มีหมวกด้วยนะคะ
ก็เป็นอันยี่สิบบาทอ่ะ
คุณพ่อเขาแบบว่า
ร้านยี่สิบบาทนี่ขายเยอะแยะนะ
เออ
ซื้อมาอันหนึ่ง
ใช่วันนี้เราตั้งใจที่จะแบบ ตัดหญ้าเนาะพ่อเนาะเพราะว่า
เดี๋ยวไปตัดหญ้า
เพราะว่าถ้าไม่ตัดนี่มันก็จะ โตใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะตัดยากเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อืม นี่นะคะก็ เดี๋ยวผู้ช่วยก็ไปกินข้าวนะคะตอนนี้กินข้าวข้างนอก เดี๋ยวคุณพ่อนะคะเขาก็จะไล่ตัดนะคะตามทางเดินนี่ไปเรื่อยๆนะคะเสร็จแล้วก็ไปตัดตรงขอบบ่อค่ะท่านผู้ชม นะคะ แล้วก็เสร็จก็จะมาจัดการสแลนนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็จะเริ่ม หาดินมานะคะหาดินมากองนะคะแล้วก็ผสมดินนะคะแล้วก็ เริ่มที่จะเอาดินนะคะใส่ตาม เอ่อเขาเรียกอะไรนะคะที่ที่ ปูนนะคะนะที่เราวางเรียงอ่ะแล้วก็เดี๋ยวไปหากล่องโฟมมาเพิ่มนะคะ แล้วก็ใส่ดินแล้วก็เริ่มเอาก้าผักมาลงเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อก้าผักนะคะที่ ที่เขาเพาะขายนะคะ แถวเชียงใหม่นะคะ ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณแม่นะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูคุณพ่อตัดหญ้าในสวน ด้านในนะคะ คุณแม่เดินนะคะท่านผู้ชมคุณแม่ก็เลาะเลาะ หางตาดูด้วยนะคะอืม นี่ วันตั้งแต่เจองูเห่ามานะคะคุณแม่แบบหวาดระแวงไปหมดเลยค่ะตอนนี้ คุณพ่อเพิ่งเดินไปนะคะ ก็คงมันก็คงจะยังไม่มาละมั้ง อืม แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นปฏิจจสมุปบาทนะคะท่านผู้ชม ถ้ามันมีเหตุนะคะ เกิดขึ้นกับเราก็ก็เพราะว่ามันก็คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแหละเนาะอืม โอ้นี่ไงท่านผู้ชมดูดิ คุณพ่อนะคะเขาตัดนะคะหญ้าจนเกลี้ยงเกลาสะอาดสะอ้านหมดเลยเห็นไหมคะ เนี่ยฝั่งนี้นะคะ เนี่ยมุมนี้ เดี๋ยวพาเดินไปตรงนั้น เนี่ย มันจะชอบอยู่ตามเนี้ยท่านผู้ชมเนี่ยทางเดินตรงเนี้ย ตรงแทงน้ำเนี่ยปกติเราสองคนตายายชอบเดินมาทางนี้นะคะ มันจะเจองูนะคะทางนี้ไม่เดินเลยค่ะมาเดินทางนี้แทนนะคะ กะว่าจะเอารถบ้านมาจอดนอนด้านในนะคะโอ้โห เห็นอย่างนี้แล้วไม่กล้าเข้ามาเลย แน่ ท่านผู้ชมเห็นไหม จากตอนแรกนะคะมันมีหญ้านะคะขึ้นเต็มเลย แต่ตอนนี้นะคะหญ้าแบบว่า โล้นเลยค่ะท่านผู้ชม เนินตรงนี้โล้นเลยค่ะเห็นไหม นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ เห็นไหมคะตรงขอบ ตรงขอบเอ่อสระนะคะเห็นไหม แต่ตอนแรกมันรกมากท่านผู้ชมติดตามทุกวันนะท่านผู้ชมจะรู้ว่ามันรกขนาดไหนนะตรงนี้ แต่ตอนนี้คุณพ่อตัดหญ้านะคะจนแบบ เกลี้ยงหมดแล้วค่ะอืม นู่นกำลังตัดไปถึงนู่นค่ะ คุณแม่นะคะไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะคะเพราะว่า อันตรายนะคะ แล้วดูสิท่านผู้ชมดูสะอาดเลย อันนี้ต้นชะอมท่านผู้ชมเห็นต้นชะอมไหม เนี่ยเรียงรายอยู่เนี่ย อีกหน่อยนะคะก็ได้เก็บแล้วค่ะได้เก็บขายได้เก็บกินแล้วค่ะ นี่นะคะ ดูมันแตกยอด เดี๋ยวเอาไปใส่ไข่จงไข่เจียวนะคะไปแกงใส่ผักใส่อะไรก็ได้ เดี๋ยวคุณพ่อนะคะเขาตัดฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเขาก็จะไปตัดนะคะฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นคุณพ่อก็ปลูกมะละกอไว้นะคะ แต่ว่ามันยังไม่โตนะคะมันยังเล็กอยู่ แต่ฝั่งนี้มะละกอมันโตแล้ว เห็นไหมคะ สวยมากเลย อัตตานะคะก็ วิ่งไปวิ่งมาอยู่ตรงนู้นนะคะ อัตตา ไปไหนมา นู่นพ่ออยู่นู่นน่ะ ไปดูแลพ่อไป อัตตาไปปกป้องพ่อเลย ไปเลยลูกไป ไปปกป้องพ่อเลยไปอยู่ตรงนู้นเลยไปเขาตัดหญ้าอยู่นู่นน่ะ พ้นทุกข์ไปไหนเนี่ย พ้นทุกข์ไปไหนลูก ป้าพ้นทุกข์ไม่มาเหรอ ไปเลยไปหาพ่อเลยไป วิ่งไปเลยลูกไป อืม อัตตานะคะไปเล่นน้ำมานะคะ นั่งรอพ่ออยู่ตรงนี้แหละ เข้าใกล้ไม่ได้นะคะเครื่องตัดหญ้า อันตราย ใช่ไหม อู้ตาตาใสแจ๋วแล้วตาตาไม่บอดแล้ว ใช่ไหมลูก มาเป็นกำลังใจให้พ่อเหรอใช่ไหม ดูตัวเปียกหมดแล้วเนี่ยอืม เดินไปอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม อัตตาวิ่งไปนู่นแล้วค่ะ เขาวิ่งไปหาพ่อเขาแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อนะคะเขาตัดตรงนู้นเสร็จนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาก็จะเดินออกมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาตัดนะคะ ตรงขอบบ่อฝั่งโน้นนะคะ ผู้ช่วยต้องนะคะก็ ทำหน้าที่นะคะ ติดตั้งสแลนอยู่หน้าบ้านค่ะ นะคะ ขอบบ่อมันก็จะ เป็นที่เดียวนะคะ ที่น้ำไม่ท่วมค่ะ เวลาที่ฤดูฝนนะคะ นอกนั้นท่วมหมดค่ะท่านผู้ชม ท่วมเกือบ เกือบถึงหัวเข่าอะค่ะ มีแต่ขอบบ่อนะคะ ที่สามารถปลูกผักได้นะคะ นอกนั้นปลูกไม่ได้เลยค่ะ หน้าฝน น้ำมันจะมาทุกทิศทุกทางนะคะ เวลาฝนตกมาอย่างเงี้ย อะไรพ่อ คุณพ่อนะคะ เขาตัดหญ้านะคะ <coughs> มาถึงแท้งน้ำแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยคุณพ่อเขาเอาเครื่องตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้ารอบๆแทงน้ำนะคะ ไม่ให้มันรกนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นกองไม้ไผ่นะคะ ที่เหลือนะคะ จากการทำค้างนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งนะคะ <coughs> ไม้ไผ่พวกนี้นะคะ ไปทำรั้วด้านข้างนู้นด้วยค่ะ เอาไปทำนะคะ แนวรั้วนะคะ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ เอาสังกะสีนะคะ มาใส่นะคะ เป็นแนวรั้ว เดี๋ยว ค่อยๆทำไปค่ะ คุณพ่อก็กำลังตัดหญ้านะคะ ตรงทางเดิน ที่จะไปแท้งน้ำนะคะ ส่วนผู้ช่วยต้องนะคะ ก็ขึ้นค้าง ก็ขึ้นสแลนค้างผักนะคะ นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะท่านผู้ชม จากตอนแรกนะคะ ตรงช่องนี้มันจะโล่งๆนะคะ แต่ตอนนี้ผู้ช่วยต้องนะคะเขาใส่จน จนเกือบเต็มแล้วค่ะ เหลือไว้แค่เป็นช่องนะคะ เล็กๆนะคะ เอาไว้ให้มันมีแสงเข้าเนาะ นี่เรามีค้างผักแล้วนะคะ ท่านผู้ชมดีใจกับเราสองคนตายายไหม จากตอนแรกตรงนี้นะคะ คือมันจะแบบโล่งๆใช่ไหมคะ อืม แต่ตอนนี้ก็คือมีค้างผักเรียบร้อย ทีนี้เวลาจะปลูกอะไรก็สบายนะคะ เหลือติดตั้งระบบน้ำนะคะ อย่างเดียวนะคะ นอกนั้นก็ เสร็จแล้วนะคะ ก็ปลูกผักได้เลยนะคะ นี่ สู้ไปค่ะท่านผู้ชม ชีวิตมันต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะนะคะ เห็นไหมคะ พอดีเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว ยังไงนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยเช็คความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะคะ ให้มันตึงให้มันแน่น อันนี้คือทำแบบคร่าวๆไปก่อนนะคะ สรุปแล้วสแลนเหลืออยู่นิดนึงนะคะ เนี่ย เนี่ยตรงมุมนี่แหละค่ะ เหลือนิดนึง ฟักเขียวนะคะ มันก็ไม่เหี่ยวแห้งเหมือนตอนแรกแล้วค่ะ คุณพ่อออกมาแล้ว ท่านผู้ชม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว คุณพ่อนะคะ เขาจะพักก่อนค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อพักกินข้าวกินน้ำก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชม คลิปนี้บ๊ายบายนะคะ คุณแม่หนีก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รักทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะ บ๊ายบาย